ใครหา T100 อยู่จัดมาให้แล้วนะครับ โคตรใหม่ 914 กิโลเท่านั้น T100 Black คันนี้ปี 2015 ใหม่กริบเลยกับเลขไมล์โคตรน้อย 900 กว่าโลมาฟังเสียงหน่อย นี่ 944 กิโลนะครับ มีอะไรกันบ้าง ปลอกแฮนด์แต่งซ้ายขวานะครับ ฝาด้านบนกระปุกน้ำมันของแต่งเหมือนกัน ปลอกแฮนด์ซ้ายขวาของแต่ง ก้านเบรกก้านคลัตช์ของแต่งนะครับ ชิลด้านหน้าของแต่งเหมือนกัน ตามกันมาเรื่อยๆนะครับ สวยใสไร้ที่ติเนียนๆกันไป รถ 900 กว่าโลต้องแบบนี้นะครับ มาดูด้านหน้า โช้คหน้านะครับ ไส้โช้คหน้า YSS แล้วก็โช้คหลังนะครับ YSS SubTank G Top ใหม่กริบนี่ลากยาวกันไป กันตกหลังมีมาให้เรียบร้อยเลยด้วย ขาตั้งข้างขาตั้งคู่ครบๆเลยนะครับ ยาง Bridgestone ดอกเต็มๆเหลือๆมา ฝาครอบเดินลิ้นเร่งของแต่งนะครับ สวยใสไร้ที่ติเช่นเคย มาฟังการคันนี้เท่าไหร่ คันนี้ 279,000 บาทเท่านั้น ใครถูกใจจัดไปได้เลย สวัสดีครับ